สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสี3กล่องนี้ครับ เป็น12กับ24กับ100 ครับ
สียี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อครับ บวกกัน3กล่องนี่เป็น136สีครับยี่ห้อมาอา3อันนี้ครับ
ยี่ห้ออะไรนะ
อันนี้จะเป็นเราจะมาสวอสีทั้ง3กล่องนี้แหละครับ เร็วแป๊บหนึ่งครับ แกะกล่องก่อนยังไม่ได้แกะกล่องเลยครับเดี๋ยวแกะกล่องก่อนครับ อันนี้ก็จะมีที่เขียนชื่อกับห้องเรียนนะครับ อันแบบมันจะมีสีให้เลือกทุกเฉดสีเลย แต่100มีให้เลือกทุกเยอะกว่า แต่ผมว่านะ100มีให้เยอะมากกว่า ผมจะมาสวอสีก่อน สวอสีในกระดาษเฉดสีที่เขาให้มาในกล่อง100สีนะครับ เป็นแบบสีให้มีให้เลือกแถมมี28สีมันฟรีอีก1สีก็เป็น129สีครับก็นี่ครับจะสวยเหมือนกันนะครับ เป็นสีที่เคยใช้อ่ะ ที่ตอนน้องเราก็มีครับ แต่น้องเรายังไม่เกิดครับ แต่น้องเราเคยมีแล้ว แต่เราจะระบายสีกันครับ เราจะมาสวอสีกันก่อนครับ ไปเริ่มเลยมาสวอสีกันก่อน อ่ะ เริ่มเลยเรามาสวอสีกันเถอะ เราจะมาสวอสีกัน อันนี้ปิดก่อนนี่มันจะปิวออก เราจะมาสวอสีแล้วนะครับ ต่อไปสีน้ำเงินเทินน้ำเงินโทน นี่ครับ ผมจะเริ่มจากสีนี้ เราจะทำเป็นแดงอ่อน เป็นแดงอ่อน ไม่ต้องผสมสีก็ได้ครับ ต่อไปเอาสีนี้ นี่ครับ ผมจะรีวิว แต่อันเนี้ยผมเคยใช้แล้ว อันยี่ห้อเนี้ยผมซื้อมาอาทิตย์แล้วอ่ะตอนนั้นแล้ว ตอนใกล้จะถ่ายบัตรตอน7 ขวบ เคยซื้อมาแล้ว เคยตอนนั้นอ่ะเราเคยรีวิวเฟเบอร์พาสเทลไปใช่ไหม แต่ ตอนนั้นไม่ได้วาดให้เพราะว่าไม่ได้กดติดตาม เพราะว่าไม่มีคนดูอาทิตย์แล้ว เพราะว่าตอนนี้มีคนดู แล้วก็เลยรีวิวให้ดู แต่สีไม้ระบายน้ำมันแพงมันเป็นของเฟเบอร์พาสเทล ถ้ารุ่น60สีเฟเบอร์พาสเทลมันเป็นกล่องเล็กใช่ไหมมันจะแพง แต่รุ่นนี้จะถูกกว่าเบาเลย แต่เราจะเอาสีเหลืองนี้ครับ สีเขียว สีสันสดใส โอเคต่อไปมาใช้น้ำเงิน ต่อไปสีเทาเอ้ยให้สีเทาก่อนสีเทานี่ เฮ้ยเอาสีเทาอ่อน เอาสีเทานี่ก่อน นี่ครับ ให้เลือกชุกเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปเอาสีเขียว นี่ครับ กับอันนี้มีกล่องหนึ่งอันนี้เคยเอาไปโรงเรียนแล้วเคยหายครับ เคยเพื่อนแย่งน้องแย่งครับ น้องเรียนโรงเรียนกับผมนี่แหละโรงเรียนเดียวกับผม นี่แหละ แต่อันนี้เป็นสีเข้ม เข้มมาก สีดำเข้ม แต่อันนี้เป็นสีดำอ่อน นี่สีดำไล่โทนเลยสีดำไล่โทนเข้มเลยครับ อันนี้ก็สีทองสีทองไล่โทนเป็นสีทองเข้มนิดหน่อย เราจะระบายอ่อนๆเราต้องการอ่อนๆต่อไปเอาสีขาวอ่อน เอ้ยไปนี่ครับ เราจะเอาสีขาวอ่อน สีขาวอ่อนมาระบายทับตรงนี้ครับแต่ข้างบนเนี่ยมันจะมีสีตรงนี้ให้ด้วย แถมสีน้ำอ่อนด้วยครับเขาจะมีชื่ออักษรสีให้ดูนะครับอันนี้ green green สี green green white gray แปลแสดงว่าเป็นสีเขียวอ่อน green green white green green แปลว่าสีเขียวเข้ม green green เฉยๆเป็นสีเขียวเข้มสีเขียวแบบนี้ก็ green เหมือนกัน แต่ มันจะมีแบบอันนี้ด้วยจะเป็นแบบสี แบบนี้ด้วยสีชมพูแบบอย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับสีชมพูแบบนี้นะครับ แต่ ผมอ่ะเคยใช้สีกล่องแบบ24สีใช่ไหมอันนี้ผมเป็นซื้อที่โมชิไปเลย24มาเขาลดราคาให้ก็เลยซื้อมา อันนี้ครับ
โอเค น้องเก้าเดี๋ยววันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาสวอตสีใหม่นะครับ
เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคัรับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ